สวัสดีครับ
หมดไหม
หมดครับพี่หมดครับ
โอ
หมดตอนย้กสี่เนี่ยแหละครับน้องเขาเร่ง
อื
เดินต่อยต่อ
ม อืม ถ้าเราไม่ได้นับก่อนคิดว่าเหนื่อยไหม
โอ้เหนื่อยพี่เหนื่อยเหนื่อยน้องมาแข็งแรงมากครับไปเนี่ย
เพราะว่าคู่ชกของเรามาเป็นไงน้องเขา
แข็งแรงมากครับพี่
อืม
หมัดน่ากลัวครับ
อืม
แต่ว่าหมดครับหมดตอนยกสี่ที่น้องต่อยท้องเนี่ยยก จูบครับพี่
อืม
กัดฟันเอาพี่
เป็นไงผลงานเราไฟล์นี้พอใจไหมอ่ะ
ก็ ก็ยังครับพี่ถอยเยอะกันไปหน่อยครับ
อืม จุดไหนที่ต้องไปเสริมให้ดีกว่านี้อ่ะ
มัน
คือก้มครับพี่ก้มรับหมัดเขา
อืม
ครับผม แต่ก็เหนื่อยพี่
เจอกันมากี่แล้วกี่รอบครับ
เจอกันมาสี่รอบแล้วครับ
ครั้งนี้รอบที่สี่
ครับผม
ชนะหมดเลย
ใช่ครับพี่
โอ้ มีภาคห้าไหม
ไม่รู้ครับก็แล้วแต่น้องเขาครับ
อาชีพวันนี้มีไหมครับ
ไม่มีครับพี่มีแต่ อาจารย์ตอบให้หนึ่งพันครับพี่
อาจารย์กรอบให้หนึ่งพัน
อืม
ใช่ครับ
ตั้งปังตั้งเป้ายังไงบ้างอะ
ก็ทำฟอร์มให้ดีๆก่อนครับแล้วค่อยไปเจอกับรุ่นพี่ๆครับ
เวทไหนที่คิดว่าเหมาะสมน้องชาย
ร้อยหกนี่แหละครับพี่
ร้อยหกปอนด์นะ
ใช่ครับ
ก่อนหน้านี้แพ้ใครมา
แพ้ ไอ้หนึ่งสยามครับผม
อืม
อยากแก้มือไหมครับ
โอ้ยังครับพี่ สูงสูงครับใหญ่ใหญ่
อืม
สภาพร่างกายตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็แปดสิบแล้วครับ
แปดสิบแล้ว
ยังยังรู้สึกอืดๆอยู่ครับ
อืม
ถ้าไม่นับศอกนี่ก็ตายผมเหมือนกัน
อืด ไอ้ที่อืดเพราะอะไรครับ
ไม่รู้อาจจะพักไปนานเนี่ยครับสามเดือนต่อยครั้งอย่างเงี้ย
อ่ะวันนี้ก็ทำสำเร็จแล้วอยากขอบคุณใครบ้างครับ
อยากขอบคุณลุงทิศครับผมแล้วก็กับลุงเล่แล้วครับแล้วก็ขอบคุณ อาจารย์กอบด้วยครับที่ให้ อาชีพฉีดครับผมหนึ่งพันบาทครับแล้วก็ขอบคุณน้าดอกไม้ไฟขอบคุณน้า น้าวันด้วยครับแล้วก็ที่ขาดสำคัญคือขอบคุณ เออพ่อกับแม่ครับผมที่ส่งกำลังใจให้ครับ
โอเคครับจะได้ให้